อ่าก็ขอเจริญสุขสวัสดีในตอนเช้าๆนะวันนี้ก็ไม่ได้มาในเรื่องของพุทธศาสนา แต่มาในเรื่องของญาติโยมที่เถียงเถียงทะเลาะกันเกี่ยวกับการเคลมอะไรต่างๆอ่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างนี้นะประเทศไทยเขมรพม่าลาวอะไรก็ตามแต่ อ่าว่าคนนู้นเคลมคนนี้คนนี้เคลมคนนั้นเคลมไปเคลมมาแล้วก็ทะเลาะมีปากมีสงมีเสียง นะ อืม อันนี้ทำไมต้องไปเคลมต้องไปอะไรกันทำไมต้องไปเกลียดชังไปอะไรกัน <laughs> อาตมางงเนี่ยและไอ้คนหนึ่งเคลมไปและไอ้คนนั้นเคลมมาและมัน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 มีผลเสียยังไง <laughs> มันเคลมมันเอาไปได้เหรอ เออ เออ เออนะมันเอามันเอาไปได้เหรอวัฒนธรรมหรืออะไร อย่าไปอะไรกันนั้นเลยนะอืมเราเพิ่งมาแยกเป็นประเทศกี่ปีนี้เองไม่กี่ร้อยปีนะแต่ก่อนย้อนไปนู่นนะ นะ เออ นะทำเป็นคลิปยาวเลยแล้วกันที่แรกว่าจะทำเป็นคลิปสั้น ว่าถึง พยายามพูดเร็วๆไงเอาเป็นคลิปยาวไปแล้วกันนะ มันไม่สามารถเอาไปหรอกเอาไปได้หรอกเหมือน ยังไงอ่ะ เหมือนเรามองอย่างเงี้ยอ่า ถ้าผัวจูงเมียไปเมียจูงผัวไปไอ้ผู้หญิงคนนั้นมามองผัวมึงหรือไอ้ผู้ชายคนนั้นมามองเมียมึง มันมองเฉยๆมันเอาไปได้ไหมมันก็เอาไปไม่ได้ถ้าว่าเมียมึงมันไม่ไปเล่นด้วยกับเขาผัวมึงไม่ไปเล่นด้วยกับเขาอะไรเงี้ย เออ หรือว่า หรือว่าเขาจะบอกว่าบ้านนี้ บ้านของมึงอ่ะมันเป็นบ้านของเขาอ่าบ้านบ้านนะนะอ่าตัวบ้านอ่ะ เออ มันบอกว่าเป็นเป็นของเขา มันบอกว่ามันเป็นของของเขา อยู่ดีๆบอกบอกบ้านมึง เป็นของของเขา มันเป็นไปมันจะเอาไปได้ยังไง <laughs> เพราะว่าหลักฐานโฉนดที่ดินอะไรอย่างเงี้ยหลักฐานมันเป็นของเรามันก็เคลมไปได้มันก็บอกก็ได้เออเป็นบ้านของมัน แต่ความเป็นจริงแล้วมันเอาไปได้ไหมมันก็เอาไปไม่ได้ ทำไมต้องไปทะเลาะกันกับเรื่องอย่างนี้งง อาตมาไม่ได้ไม่ได้รังเกียจไม่ได้อะไรเลยนะอาตมาชื่นชมด้วยซ้ำเขมรพม่าไปลองไปดูชื่นชมอะไรอ่ะ ชื่นชมเขาที่เขานับถือพระพุทธศาสนา มากกว่าคนไทยอีกนะ นับถือในพระรัตนตรัยเนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปดูพม่าไปดูลาวไปดูเขมรยิ่งเขมรก็โอเค เขานับถือพระนับถือเจ้านับถือ เขามีความเคร่งครัดเขาใส่สิ้น ตีนตีนสิ้นนี่ บ่เลยหัวเข่าได้เข้าเขาวัดเขาว่า เออแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยถอดรองทงรองเท้าก่อนเข้าในที่พุทธาวาสธรรมวาสสังฆาวาสอะไรก็ตามแต่ เขามีความเคารพนอบน้อมนะ และ และก็จะมาตอบอาตมา แล้วก็จะมาแย้งอาตมา คำถามนี้ใช่ไหม ก็พระไทยมันทำตัวชั่วทำตัวเลว อย่าอย่ามาคอมเมนต์อย่ามาคิดอย่างนี้ก็มึงคิดอย่างนี้ไง นะ มันไม่มีที่ไหนหรอก ที่ มันจะดีไปร้อยเปอร์เซ็นต์ และมันไม่มีที่ไหนหรอกที่มันจะชั่วไปร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกที่มันมีทุกที่ นะ อืมมึงคิดอย่างนี้เพราะมึงคิดอย่างนี้เพราะมึงไม่เคยเจอพระดีๆไง มึงอยู่ในเมืองพวกหัวสมองสมัยใหม่เนี่ยอยู่ในเมืองแล้วไปเห็นพระทำตัวชั่วๆมึงก็เหมารวมว่าพระทำตัวชั่ว พระดีๆเขาแอบอยู่ในหลืบในถ้ำในเขาในดงในไพรนี่ มาดูเอา มึงไม่เคย มาตามชนบทมึงไม่รู้หรอก นะ แต่ก็ไม่ได้ว่าจะมีดีกันหมดนะชั่วๆเร็วๆก็มีอย่างกูนี่กูยังชั่วเลย ปากกูยังชั่วเลยกูไม่เคยว่ากูดีเลยนะ เออมึงเห็นปากมันปากกูยังหมาขนาดนี้ปากกูชั่วอย่างนี้ กูก็น่าจะชั่วแหละเออ มึงก็ดูเอาเองแล้วกัน กูจะบอกเกือบทุกคลิปแหละว่ากูไม่ใช่พระดี กูไม่เคยมาอ้างตัวว่ากูเป็นพระดีไม่เคยมาอวดตัวอวดตนเพื่อ ให้คนมาศรัทธากูไม่ได้สนใจว่าใครจะมาศรัทธากูสนใจแค่ว่ามึงฟังกูพูดกูเทศนาธรรมไปแล้วพวกโยมโยมได้อะไรกัน อาตมาคิดแค่นี้อาตมาไม่ได้คิดว่า พูดออกไปเทศออกไปแล้วจะให้ใครมาศรัทธา คิดแค่ว่าอยากจะให้โยมเกิดปัญญากันให้มันเข้าใจในพุทธศาสนาอย่างถ่องแท้แค่นั้นเอง และอยากให้ สามัคคีรักกัน <coughs> นะ อืมประชากรเขมรเนี่ย เขานับถือศาสนาพุทธ เยอะนะอืมคนไทยก็ยังมี อ่ามีหลายศาสนาใช่ไหม เขมรก็มีหลายศาสนาทุกทุกชาตินั่นแหละ แต่เปอร์เซ็นต์การนับถือพุทธอะไรเนี่ยแล้วก็การประพฤติปฏิบัติต่อพระรัตนตรัยเนี่ยมันมันงดเขางดงามกว่า ที่ไทยเยอะ ไทยก็งดงามนะ แต่เป็นงดงามในสมัย สมัยย้อนไปปู่ย่าตายายงดงามกว่าสมัยนี้ และอย่ามาย้อน และจะมาย้อนเดี๋ยวก็พระสมัยนี้มันทำตัวชั่วทำตัวเลวเอาอีกแล้ว มันทำตัวโสมม เสนียดจันไรไอ้ฮาอะไร อย่ามาแยะอย่าอย่าเพิ่งมาย้อน บอกไปทุกครั้งว่า มันมีมาทุกยุคทุกสมัยนับตั้งแต่ นับตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาจนถึงปัจจุบัน มันมีการเสื่อมเสียมีการทำผิดทำชั่วทำเลวของพระนี่มาทุกยุคทุกสมัย แล้วก็ แล้วก็มีผู้ที่มีปัญญาเกิดขึ้นทุกทุกทุกยุคทุกสมัยแล้วก็มีพวกที่บัวที่อยู่ใต้ตมอยู่ทุกยุคทุกสมัยพระพุทธเจ้าไม่ใช่จะมีคนชอบทั้งหมด มีคนด่ามีคนว่าเหมือนกัน มีพวกที่บัวอยู่ใต้ตมเนี่ยด่าว่าเหมือนกันทำร้ายเอาหนงเอาหนามไป ขวางทางไม่ให้เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านขนาดนั้นเลย นะ เอาหนามเอาอะไรไปโปรยให้พระพุทธเจ้าเหยียบหนงเหยียบหนามนู่นน่ะ มันขนาดนั้นเลยนะ ไม่ได้ทำร้ายแค่ด่าแค่ว่าทำร้ายถึงร่างกายนู่นเนี่ยพระพุทธองค์ท่านก็ยังผ่านมันมาได้ มันมี เรื่องอย่างนี้มา ตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะ อืม เพราะฉะนั้นแล้ว เรา เราอย่าทะเลาะกันเลยทะเลาะกันทำไม รักกันดีกว่ามั้ง เออเราเพิ่งอย่างที่พูดมาเนี่ยมันเพิ่งเป็นประเทศ ได้กี่ร้อยปีเองรศร้อยสิบสองหรืออะไรหรือ หรือก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้แบ่งแยกดินแดนอะไรไปอย่างเงี้ย แต่ก่อนนั้นน่ะ มันอยู่รวมกันทั้งหมดนั่นแหละมันอยู่เป็นกลุ่มชนกลุ่มเล็กเป็นชนผงชนเผ่าก็เหมือนกับในไทยเนี่ยมันยังมีภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคอะไรมันก็อยู่กันเป็นกลุ่มๆและก็ภาษามันก็แตกต่างกันไปแต่ละภูมิภาค เออแล้วก็เรื่องภาษาด้วย มันไม่มีภาษาไทยแท้ๆภาษาเขมรแท้ๆภาษาพม่าแท้ๆภาษา ลาวแท้ๆอะไรเงี้ย แล้ว Southeast Asia นี่นี่ Southeast Asia ทำเป็นพูดวิชาการเหมือนเขา เอ่อคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะ มันจะอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ๆก็เหมือนมันก็จะมีภาษาท้องถิ่นภาษาของใครของมันท้องถิ่นและเวลาเขาแต่งงานกันหรือว่า ไปเป็นผัวเป็นเมียเป็นเขยเป็นสะใภ้อะไรกัน วัฒนธรรมมันก็จะกระจายกันไป แต่ละภูมิภาคภาษาก็เหมือนกัน จับเอาภาษาของ ชนกลุ่มนั้นมาใส่ชนกลุ่มนี้เอาภาษามาโยงมายำกันภาษาไทยอยู่ในอยู่ในภาษาไทยมันก็มีภาษาของหลายๆประเทศอยู่ในนั้นมีทั้งสันสกฤตบาลีมีทั้งลาวมีทั้งเขมรมีทั้งอะไรมารวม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 กันแล้วก็เรียกมาเป็นภาษาไทยภาษาเขมรก็เหมือนกันมันก็มีภาษานั้นภาษานี่รวมรวมกันขยำขยำเรียกเป็นภาษาเขมรภาษาลาวเหมือนกันย้ำๆเป็นภาษาลาวเหมือนกันเวียดนาม อ่า อ่าแม้แต่ไหลลงมาจากจีนนู่นนะ จีนช่วงจะใกล้ๆถึงไทยๆเนี่ยมันก็พูดเป็น ภาษาอีสาน <laughs> ก็มี เออสำเนียงเหมือนภาษาอีสานน่ะยังมีหมอลำจีนเลยไม่ไปเห็นเหรอ พูดคล้ายๆภาษาอีสาน จีนยูนานจีนอะไรอะไร หมู่บ้านอะไรเขาเนี่ย วัฒนธรรมมันหลั่งไหลลงมานั่นย้อนไปนู่น ล้านช้างห่มขาวย้อนขึ้นไปนู่น พระบรมอะไรนู่นน่ะ ศึกษาดีๆพุทธอ่าประวัติ ก่อนมันมาจากอะไร เออ แต่คนเกิดจากน้ำเต้านี่ไม่ต้องไปเนี่ย มันเป็นตำนาน คนบ้าเลยแต่เกิดจากน้ำเต้า <laughs> เออเป็นเป็นนิทานของคน ของคนแก่คนโบราณ <laughs> เออแต่เอาเราเอาวิชาการหน่อยนึงมันก็ไหลลงมากันมันก็เป็นคนกลุ่มเดียวเดียวกันเนี่ย แล้วก็มาออกลูกออกหลานภาษามันก็ผิดเพี้ยนไป ไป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  ก็เหมือนน่ะ ภาษาเหนือภาษาอีสานเนี่ย มันไหลไปพูดดีๆนะมันมันจะมีคำที่มันผิดเพี้ยนไปไม่กี่เท่าไหร่หรอก มันก็มีศัพท์ที่ใช้ภาษาเหมือนกันอยู่แล้วก็ไหลมาทางตรงทางใต้ ภาคกลางภาคอะไรเนี่ย ภาษาก็มีภาษาท้องถิ่น มันก็ไหลรวมกัน มันก็กลายเป็นภาษานั้นๆมันก็ผิดเพี้ยนกันไป เหน่อกันไปหน่อย เออ <laughs> เหน่อสุพรรณเหน่อกาญเหน่อ อ่าลาดลีเหน่อ อ่า อะไรลาดลี มีอะไรคอนถมมีอะไรนะมันก็เหน่อเหมือนกันแต่เหน่อไม่เหมือนกัน พูดเหน่อแต่เหน่อไม่เหมือนกัน เออ อ่า ชัยนาท อ่า อะไรอ่างทองอะไรเนี่ย อืม มันจะมีภาษาท้องถิ่นท้องถิ่น เออลองดีๆลองไปฟังดีๆแล้วก็อันเนี้ยมันภาษามันผิดเพี้ยนไปตามยุคตามสมัยไปตามกาลเวลาและภาษามันสามารถตายได้คือถ้าเราไม่ได้พูดคำนี้ซ้ำๆบ่อยๆมันก็จะเลือนหายไปแล้วมันก็จะมีศัพท์ใหม่ขึ้นมา เหมือนทุกวันเนี้ย เออมันก็ยังมีศัพท์ใหม่ผุดขึ้นมาตลอดเวลานะ เออ อย่าหาทำอะไรเงี้ยมันได้มาจากไหน ได้มาจากภาษาอีสานนะมั้งภาษาอีสานสิมีผู้เฒ่าคนสิมักว่าว่ามึงอย่าไปหาเห็ดเด้อจังสิอย่าไปหาเห็ด อย่าไปหาเห็ดจังซี่นะ อย่าหาทำ <laughs> ก็จะเป็นอย่าหาทำเออ ประมาณเนี้ย โอ้ย อืมเข้าใจไหมเก็ตไหมเพราะฉะนั้นแล้วเรามันคือกลุ่มเดียวกัน อย่าไปเถียงไปเถิงไปหาเหวอย่าไปเถียงกันได้ทะเลาะกันได้อ่าแสดงความคิดเห็นกันได้แต่อย่าไปถึงกระทั่ง แตกแยกหรือว่าเกลียดชังกัน อืมเถียงกันในเชิงวิชาการได้แต่อย่าไป ไปไปไปแก่ความสามัคคีกันอ่ะมันเป็นพี่น้องกันหมดแหละ เออใน Southeast Asia นี่ในในในกลุ่มก้อนเนี้ย เออ นะ เออหน้าตามันยังคล้ายๆกันเลย เออ มันมันมัน หน้าตามันเหมือนเหมือนกันนั่นแหละคนเอเชียเราเนี่ยมันก็ดูสายเลือดมันมาเหมือนกัน มันเป็นเผ่าชนเผ่าเดียวกันมันจะแตกต่างจากฝั่งยุโรปฝั่งยุโรปมันก็ฝรั่งตาน้ำข้าวมันก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง มันคนละพันธุ์กัน เออ อืม พันธุ์กรรมพันธุ์ของคนเนี่ยมันมีหลายพันธุ์ไปศึกษาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ด้วย แล้วก็ ประวัติศาสตร์ โบราณคดีเอาศึกษามันให้หมดแล้วมากลั่นกรองเอาเหมือนที่อาตมาฟังเนี่ยเหมือนที่อาตมาเล่าให้ฟังเนี่ยกลั่นกรองด้วยปัญญา ของตนเนี่ย แล้วก็มันจะเข้าใจมากขึ้นและมันจะรักกันมากขึ้นมีความสามัคคีมากขึ้นที่อาตมาทำในคลิปในวันนี้ก็คือ อยากให้ทุกคนรักกันสามัคคีกันไม่ต้องไปเถียงไปเถิงกันมันจะเคมจะเคิมอะไรกันไปเหมือนคนจะมา คนจะมาเอา ยังไงอะ อะไรวะมันจะจะเปรียบเทียบยังไง เหมือนคนจะมาเอา โอ้ยไม่ไม่พูดดีกว่า อ่าใบหน้าของมึงเนี่ยเอาคนจะมาไอเอาใบหน้าของมึงเนี่ยบอกว่าใบหน้ามึงเนี่ยเป็นใบหน้าเหมือนเป็นใบหน้าของมัน มันจะเอาใบหน้ามึงไปได้ไหมนอกจากมันจะเอามีดมาเลาะเอาแค่นั้นแหละ <laughs> เออ มึงก็ไปเถียงอะไรนี่มันใบหน้ากูมันเกิดมาตั้งแต่นี่ตากูคิ้วกูจมูกปาก คางแก้มหน้าผาก มันเกิดมาพร้อมกับกูตั้งแต่กูเกิดแล้วมันจะบอกว่าเป็นของมึงแล้วก็ไปเถียงกันเรื่องไร้สาระก็เหมือนไอ้เคมกันเนี่ยเคมกันไปเคมกันมา <laughs> มันเอาไปได้ไหม ไอ้มวยไทย ลำไทยชุดไทยอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเป็นของเขาหรือเราไปบอกว่าอันนี้เป็นของเรา วัฒนธรรมมันก็มันก็ยังอยู่ของมันอย่างนั้น จะบอกว่าเป็นของใครมันก็คือวัฒนธรรมมันสวยงามอยู่มันก็อยู่อย่างนั้น จะเป็นของใครก็ยังหัวหามาเถอะจะไปอยากได้จะไปหวงจะไปอะไรไว้ทำไมนะ เออ เออเพราะแต่ก่อนมันก็เหมือนเหมือนกันอยู่ๆรวมๆกันนั่นแหละ มีอะไรเป็นของใครของมันหรอ เออมันเป็นของโลก <laughs> มันเป็นของธรรมชาติ <laughs> นะ อย่าไปหวงอย่าไปอะไรไม่ใช่ว่าอาตมามาพูดเนี่ยอาตมาไม่ได้รักไทยไม่ได้รักอาตมาเนี่ย เลือดไทยเข้มข้นเลย <laughs> อาตมารักในความเป็นไทยรักในนี่เป็นไทยแต่ก็รักทุกคนรักทุกโลกรักทั้งโลก นะไม่ได้รักแค่ว่าเรารักไทยเราเลือดสายเลือดไทยเรารักไทยแล้วเราจะไปเกลียดทางคนอื่นอันนี้ไม่ใช่ เรารักไทยเราก็ต้องรักคนอื่นด้วยรักเพื่อนบ้านด้วยรักอะไรด้วย อืม ไม่ได้ไปเกลียดกันอะไรเงี้ยแต่มันก็ต้องรักให้มันมีขอบเขตเหมือนกันรักไปตามกฎตามระเบียบเหมือนกันรักในกรอบของมัน ไม่ใช่รักจน <laughs> ไปเอื้อผลประโยชน์อะไรให้ทั้งหมดมันก็ไม่ใช่มันต้องมีกรอบมีเกณฑ์อะไรของมันอยู่ มีความเมตตาน่ะ พรหมวิหารสี่อะไรก็ว่ากันไป อ่าแค่นี้แหละนะ มันพูดให้ฟังบนๆตอนเช้าโน่นนะ อ่า หมู่บ้านนู่นน่ะเนี่ยทาง ลัดมาดงอ้อยดงอะไรเนี่ย หมู่บ้านก็อยู่โน่นเห็นไหมพอเห็นเป็นลางๆไหม อืมก็นั่นแหละจะถึงหมู่บ้านก็มาบิณฑบาต บิณฑบาตเสร็จก็กลับวัดกลับวัดก็นู่นอยู่บนเขาบน นู่นเข้าป่าเข้าดงไปนั่นแหละ เออมันไม่ใช่ทางรถหลักนะ ทางที่ขับรถมาได้นะมันเป็นทางนู่นทางหลักทางรถนู่น ที่โยมแม่โยมอะไรมาไม่ได้มาบุกป่าฝ่าดงอย่างนี้ถ้าว่าจะมาทำบุญจะมาหาอาตมานะ ก็ไปทางรถทางสะดวกของเขานู่นแต่นี่อาตมาเดินลัดมา ทางเดินเดินลัดมามันเร็วกว่า ถ้าจะเดินทางรถทางสะดวกสะดวกเดินมาจากทางรถน่ะ มัน ระยะทางมัน มัน สองกิโลกว่าถึงสามกิโลอ่ะ ไปกลับก็พอดีอ่ะ หกเจ็ดโลอ่ะไปกลับ เออสามสี่โลไปเออไปกลับก็หกเจ็ดโลหรือห้าหกเจ็ดโลเนี่ยแหละ ไปแล้วไปกลับ นะ อืมแต่ถ้าว่ามาทางนี้มันก็ย่นระยะทางได้หน่อยก็ประมาณ โลถึงสองโล โลครึ่งถึงสองโล กิโลเมตรนะ อืมไปกลับก็อยู่ประมาณ ประมาณสองสามโลสี่โลเนี่ยนะ อืมมันก็อยู่แค่นี้มันก็เร็วกว่ากันนิดนึง เออ นะ เอาแค่นี้แหละ สุสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร